เอาละครับ นี่ เชื่อมแบบบ้านๆครับ ไม่ได้เน้นสวยครับ เอาเสียงครับ <laughs> อันนี้ ไม่ใช่ท่อไอเสียรถมอไซค์นะครับ ท่อไอเสียเครื่องตัดหญ้าครับผม ของผมตัวเก่าท่อมันทะลุนะครับ ใช้มานานเครื่องสีจังหวะ ท่อมันทะลุ ทำเองครับ ไม่ค่อยมีสาระหรอก ถ้าใครมีเครื่องมือก็ทำเองง่ายๆครับ อันนี้มันจะดังนิ่มขึ้นครับ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ ดังนิ่มขึ้นนะสีจังหวะนะ จะดังทุ้มๆครับ ท่อเลสตัวนี้ก็ นิ้วครึ่งครับผม แล้วก็ใช้แหวนอีแปะนิ้วครึ่ง ปากทางออกสี่หุนครับ สี่หุนทั้งสองข้าง อันนี้ที่ผมทำใหม่ด้วยก็เพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันทะลุแล้วมันย้อนกลับมาใส่ข้างหลังผมครับ มันร้อนฮะ มันร้อน ผมก็ต้องหันข้างออกทีนี้ เพราะของผมเป็นพวกสายอ่อนครับ ไม่ใช่ เครื่องตัดหญ้าเป็นก้านนะครับ เป็นสายอ่อนครับ สายอ่อน มันก็เลยหันมาใส่ตัวเอง มันร้อนฮะ แก้ปัญหาโดยวิธีนี้ฮะ ท่อก็ทะลุแล้วด้วย